สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป หนึ่งสอง ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากโจเอลวอร์ดของเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูเองและอีกหนึ่งลูกมาจากซอนเฮงมิน ส่วนเจ้าบ้านก็ได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากจอร์แดนอายิว นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยสเปอร์ก็ยังนำไปจ่าฝูงครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มไปแล้ว ยี่สิบหก คะแนนทิ้งห่างอันดับ สอง และก็ สาม อย่างซิตี้กับอาร์เซนอลไป ห้า แต้ม ส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบสอง คะแนนเหมือนเดิม ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป เก้า ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมมี สี่ คู่ เชลซีเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด อาร์เซนอลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด บอร์นมัธเจอเบอร์ลี่ แล้วก็วูฟพบกับทางนิวคาสเซิล วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลามีเวสต์แฮมเจอเอเวอร์ตัน แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์ ไบรตันเจอฟูลแลม ลิเวอร์พูลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็แมนยูเจอแมนซิตี้